สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพาทุกท่านมาที่จังหวัดกำแพงเพชรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุประชัยแล้วก็เพื่อนชาวนาวันหยุดทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมา พามาชมแปลงที่ หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เราไม่เผาตอซางฟางข้าวแล้วเนี่ย เราก็ยังปลูกปุ๋ยพืชสด เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน แล้วก็กำจัดข้าววัชพืช แล้วก็ข้าวเหลือในแปลงนะครับ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ เราไม่ต้องเผาตอซางฟางข้าวนะครับ ถ้าดินในแปลงยังมีความชื้นพอ ก็หว่านปอเทืองลงไปได้เลย แต่ถ้าในแปลงความชื้นไม่พอนะครับ ใส่น้ำ ทำร่องน้ำ นะครับ แล้วก็หว่านในอัตราไร่ละ 5 กิโลกรัม นะครับ ตัวฟางเองที่เราไม่ได้เผาเนี่ย ก็เป็นปุ๋ย นอกจากเราจะได้ปุ๋ยจากฟาง จากปอเทืองนะครับ ที่สามารถจะตรึงไนโตรเจนที่ปมล่างเนี่ยนะครับ ตัวปอเทืองนะครับ เรามีโรงงานผลิตปุ๋ยในแปลงนานะครับ แล้วก็ได้จากฟางได้จากปอเทือง แล้วก็ไอตัววัชพืชเองเนี่ยครับ หลังจากที่เราปลูกปอเทืองไปได้ประมาณ 50-60 วันเนี่ย ตัววัชพืชเองเขาก็โตพอที่จะ ไถกบได้ โดยที่เขายังไม่ได้ออกดอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราไถกบไปเราได้ปุ๋ยทั้ง3ทางนะครับตอซางฟางข้าว ต้นปอเทืองแล้วก็ตัววัชพืชที่เราไถกบไปเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราไถกบแล้วเนี่ย ให้เอาจุลินทรีย์ย่อยสลายฟาง ใส่ลงไปหมักพวกเศษ วัชพืชตอซางฟางข้าวนี้นะครับ 7-10 วันก็เตรียมแปลงได้ตามปกติ นะครับ ที่แปลงที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นการเตรียมแปลงแบบไม่ต้องไถพรวนนะครับ ก็คือเรา หว่านทับซังไปเลยนะครับ มันก็จะได้ ปุ๋ย ได้กำจัดวัชพืชพวกนี้โดยที่เรา ไม่ต้องเพิ่มต้นทุน แต่เราได้ผลประโยชน์กลับมาตอบแทนเรามากขึ้นกว่าเดิมครับ